ทำอะไรอะคะพี่แอบตัดว่านหางจระเข้เหรอคะ จริงๆหนิงแซวพี่เขาค่ะ พี่เขาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ปลูกแล้วก็ดูแลว่านหางจระเข้อยู่ที่นี่ค่ะ พี่เขาชำนาญการในการเลือกตัดว่านหางจระเข้เพื่อเอาไปทำใบที่พร้อมบรรจุลงในขวดเลยนะคะ เขาบอกว่าว่านหางจระเข้ที่พร้อมจะตัดได้แล้วนะคะ ใบนั้นนะคะจะต้องอายุครบ แปด เดือนนะคะ เพราะว่ามันจะสร้างคุณค่าของสารอาหารค่ะ ที่อยู่ในใบได้เต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนะคะ ว่านหางจระเข้ไว้นานเกินไปอะค่ะ ใบมันแก่เกินไปนะคะ มันก็ไม่เหมาะที่จะนำมาบรรจุในขวดด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปดูค่ะว่าใบว่านหางจระเข้ที่แก่เกินไปเนี่ยนะคะ หน้าตาเป็นยังไง นี่เลยค่ะ นี่คือใบที่แก่เกินไปนะคะ มันจะเกิดร่องใบค่ะ พอเกิดเป็นร่องใบปุ๊บนะคะ เนื้อใบมันก็จะไม่แน่นค่ะ ซึ่งเขาอธิบายไปนะคะ หนิงก็ไม่เข้าใจอะค่ะ จนกระทั่งเขาตัดมาให้ดูนะคะ หนิงถึงจะรู้ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะตัดใบที่มันสมบูรณ์นะคะ จากต้นสดๆให้หนิงดูเลยค่ะ แล้วก็หนิงอะลองจับดูแล้วนะคะ ก็พบว่าเออมันก็แน่นนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่ะ มันก็หนักได้ได้เนื้อนะคะ ได้ความรู้สึกว่ามันแน่นค่ะ ทีนี้เขาไปตัดใบแก่มานะคะ แล้วก็มาอธิบายค่ะ เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีร่องใบอยู่ตรงนี้นะ หนิงดูแล้วหนิงก็แบบเออก็ร่องใบแล้วยังไงอ่ะก็ไม่รู้นะว่าเอ้ยจับแล้วมันจะแบบมีความแตกต่างนะคะ ทีนี้เขาก็เลยให้หนิงจับดูค่ะ หนิงก็แบบเอ้ยลองจับดูนะคะ เพื่อนๆ ปรากฏว่า เนี่ยค่ะ มันเบา มันมีร่องใบแล้วมันก็เบาค่ะ มันเหมือนเนื้อมันกลวงอะค่ะ อ๋อเนาะ เนื้อมันฝ่อไปแล้ว แต่อันเนี้ยค่ะ เนื้อแน่นมากแล้วก็หนักมากนะคะ ซึ่งก็สมแล้วค่ะ ที่จะนำไปบรรจุลงในขวด เอสเวล่าพลัสของ Success More นะคะ